สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูจะมาสอน หลักภาษาและการใช้ภาษานะคะ หนังสือเรียนเล่มนี้นะ เด็กๆเปิดไปพร้อมกันกับครูเลยนะคะ เปิดไปหน้าที่ 21 นะคะ หน้านี้นะ หน้าที่ 21 เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ วันนี้จับคู่เสียงที่เหมือนกัน ตัวอย่าง อันนี้อ่านว่า กอไก่ ภาพไหนที่อ่านออกเสียงกอไก่ให้ระบายสี ภาพไหนที่ไม่ได้อ่านออกเสียงกอไก่ไม่ต้องระบายสีนะคะ ส่วนข้ออื่นๆ ภาพไหนที่อ่านออกเสียงคอควายก็ให้ระบาย สี ชอช้าง พอพาน มอม้า รอเรือ วอแหวน สอเสือ ออ่าง ครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ภาพแรกอ่านว่า เป็นภาพว่าอะไร กุ้ง อ่านออกเสียงอะไรคะ กอไก่ ก็ให้ระบายสี ระบายสีกุ้ง เพราะว่ากุ้งอ่านออกเสียงกอไก่ กออุงอกุงไม้โท กุ้ง นะคะ ภาพที่สองอ่านว่า ปลา อ่านออกเสียงกอไก่ไหมคะ ไม่ใช่ ก็ไม่ระบาย ภาพที่สามตู้ ตออูตูไม่โทตู้ อ่านออกเสียงตอเต่า ไม่ใช่เสียงกอไก่นะคะ ภาพที่สี่กบ กบอ่านออกเสียงกอไก่ไหมคะ ใช่ กอโอบกบ ก็ให้ระบายสี กบ เพราะว่า กบกับกุ้งอ่านออกเสียงกอไก่ ให้เด็กๆดูไปตามข้อนะคะ ถ้าเป็นคอควาย ภาพนี้เป็นอะไรคะ คอควายไหม ไม่ใช่ อันนี้ใช่ไหมคะ คอควายไหมคะ คอ ถ้าใช่ให้ระบาย อันนี้ล่ะ ค้อน ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ให้ระบาย อันนี้งู ใช่เสียงคอควายไหม ถ้าไม่ใช่ไม่ต้องระบายนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกัน เล่นเกมจับคู่เสียงที่ออกเสียงเหมือนตัวพยัญชนะที่อยู่ด้านหน้านี้ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วให้เด็กๆนะคะทำหน้านี้นะคะ หน้าที่ 21 ในหนังสือเรียนหลักภาษาและการใช้ภาษานะคะ วันนี้งานของเราวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม 2564 นะคะ ให้เด็กๆระบายสี แบบนี้นะคะ อย่างที่ครูอธิบายไปแล้วเบื้องต้นค่ะ ขอให้เด็กๆทำงานให้เสร็จนะคะ แล้วส่งงาน ในอัลบั้ม ที่ครูสร้างไว้ให้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ